รักไปไม่รอดนางเอกดังเลิกแฟนหนุ่มแล้วหลังประกาศคบได้ไม่นาน ช็อกแฟนๆ เมื่อล่าสุดนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรออกมายอมรับกลางวงสัมภาษณ์ในงานอีเวนต์ล่าสุดว่าตอนนี้โสดแล้ว พร้อมกับเล่าสาเหตุว่าเราโตพอแล้ว และมันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรเป็นเพื่อนกันก็อาจจะดี เราคุยกันด้วยดีมากๆ พี่เขาน่ารักมาก แต่พอคุยกันไปเรื่อยๆ เป็น feel เพื่อนกันค่ะ เป็นแบบนี้ประมาณสามเดือนแล้ว เราตัดสินใจมาสักพักแล้ว ช่วงนั้นมันรู้สึกแย่เหมือนกัน เราพยายามปรับกันแล้ว และคิดว่าน่าจะดีที่สุดกับสิ่งที่เป็นแบบนี้ ถามว่าตัดสินใจยากไหมที่เอาเสียงสังคมมาคิด อันนี้บอกเลยว่าไม่ยากเลย เพราะสุดท้ายแล้วมันคือเต้ยกับเขามากกว่าที่ใช้ชีวิต เราโตถ้าเรารู้ว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องยื้อดีกว่าค่ะ เราเองก็อยากจะเจอคนที่พอดีกันตอนที่ไปเดินป่าคนเดียวเป็นช่วงที่ตัดสินใจเรื่องนี้หรือเปล่า มีบ้างค่ะ ตอนนั้นมีเรื่องงานด้วย ถามว่ามีโอกาสกลับมาไหม ตอนนี้เราคุยกันบ้าง แต่เป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ เป็นแบบนี้สบายใจดีและคู่เราไม่มีมือที่สาม เป็นเรื่องของคนสองคน มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมด้วยค่ะ และรู้ว่าคู่ของเราคนเชียร์เยอะ พอมันเป็นแบบนี้ก็เลยเศร้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงตอนนี้เราก็มีทักทายคุยกันบ้าง แต่ไม่ได้ทุกวัน ตอนนี้ก็เห็นเขา enjoy นะคะ มีอะไรเราก็ support กันได้ แต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะ เต้ยว่ามันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของเต้ยมากกว่า มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากขึ้น แล้วมันก็จะดีขึ้นเสมอค่ะ